อันนี้กวาง กวางกับวัว มีกระต่ายกับเต่านะคะ แล้วก็บรรดาแกะ แล้วก็ควายนั่งอ่านหนังสือ
เพียงแค่พิมพ์ว่า Progress แปดสิบเก้า หรือว่าพี่ลิงก็ได้นะคะ แล้วก็คลิกคำว่าติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านข้างนี้เลย แล้วก็ส่งการแจ้งเตือนทั้งหมด แล้วน้องๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆของพี่เกดด้วยนะคะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Progress Gamer โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ วันนี้วันที่สามแล้ว วันนี้เกจะเดินทางกลับกรุงเทพเนาะ ระหว่างทางเกก็มาแวะที่ฟาร์มแกะนั่นเอง โอ้ โอเคค่ะ ไปซื้อตั๋วกันเลยดีกว่ามา ตั๋วราคาคนละหกสิบบาทนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาโบชัวไปได้เนาะ ขอบคุณค่ะ ยายค่ะ ตาจ๋า ใช่อะดิ เนี่ยมันตลาดอะไรอะไรนะ
กันเลย
มีลูกกระตาด้วยนะคะ นี่คือฟาร์มแกะ พญาชีฟาร์มค่ะ ตามมาเลย ตามเลย มีแกะดำยืนรอเราอยู่ตรงทางเข้าด้วยทุกคน โอ้ยแกะเต็มเลย แกะปลอม
บอกแล้วอย่าไปไกล หนึ่งสองสาม
มีลิซาดอนด้วยทุกคน เห็นลิซาดอนเปล่า ตัวสีส้มๆอยู่ตรงนู้นอะ มังกรส้ม แกะเต็มเลยทุกคน
เดี๋ยวเก็บขนตัวนี้ก่อนแล้วเขาไปถ่ายตัวอื่นด้วย
มีม้ามีอะไรด้วยนะคะ มีตัวอัลปาก้าด้วยนะคะ แต่ว่ามันมีหลายตัวมาก มีตัวจริงกับตัวปลอมผสมกัน ไปดูกันดีกว่าว่าตัวไหนมันคือตัวจริง แล้วก็ตัวไหนมันคือตัวปลอมนะคะ ใครทายถูกกันบ้าง เดี๋ยวจะให้กล้องเนี่ยซูมเข้าไปด้วยนะ อ่า อ๋อ กินข้าว เต็มไปหมดเลยค่ะ ใครทายถูกบ้างว่ามีกี่ตัว มันกินหญ้าอยู่เลยเนาะ บรรยากาศไปเรื่อยๆ ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ตลาดนัดน้ำฟาร์มแกะด้วยค่ะ ที่หน้าตลาดนัดน้ำเนี่ยก็มีสัตว์ต่างๆ มานั่งกินอยู่ที่หน้าด้านหน้าด้วยนะคะ มีควายด้วย ควายกับกวาง ก็กระกระต่ายกับเต่าด้วยค่ะ อันนี้กวาง กวางกับวัว มีกระต่ายกับเต่านะคะ แล้วก็บรรดาแกะ แล้วก็ควายนั่งอ่านหนังสือ ควายตั้งใจเรียน
มันเริ่มเลย
โอ้มีเป็ดด้วยทุกคน เป็ดยักษ์ อ่า
ผิด
มีเรือถีบเป็ดด้วยนะคะ ยังใหม่อยู่เลยด้วย ดูดิ หน้าตาน่ารักมากเลยอ่ะ แล้วก็มีเป็ดด้วย <laughs> เป็ดใช่ไหม
ของจริง
เออ เป็ดของจริง แถมตรงนู้นนะคะ เป็ดเบลเลอร์ เป็ดตัวเบลเลอร์เลย เป็ดน่ารักตัวเบลเลอร์เลย เป็ดที่พื้นก็เต็มไปหมดเลยนะคะ นี่เต็มพื้นเลย มันเป็นมือฟาร์มแกะ ฟาร์มเป็ด บัดดีเป็ด
หูปลาเต็มเลย
ที่คนเยอะ ที่คนเยอะ ไม่ค่อยมีคนเนาะ
หูดู
โอ้ยปลาเยอะเลย
ปลาเยอะเลยเนี่ยอาหารปลาดี
อ้าปากรออาหารเลย
ขอบคุณค่ะ ให้อาหารปลากันดีกว่า
ถึงเป็ดนู้นนะ
ถึงสะพานเนี่ย
สะพานเดินเป็ดเนี่ย หนึ่งสองสาม
ปลาอะไรอะคะ ปลานิลอืม เยียบเลย
จะไม่โตเนาะตัวยังไม่โตเนาะ
ที่นี่นะคะมีมังกรลิซาดอนด้วยนะคะ แล้วก็เป็นโซนเจ้าหญิงค่ะ ซึ่งเราต้องเสียตังค์เข้าเพิ่มอีก ยี่สิบ บาท นั่นก็คือตัวนี้นั่นเอง เหมือนลิซาดอนมากเลยทุกคน ลิซาดอนในโปเกมอนนั่นเอง มีเจ้าชายนะคะ ถือดาบต่อสู้อยู่ทางด้านบนด้วยนะคะ เกดว่าข้างในปราสาทเนี่ยน่าจะเป็นเจ้าหญิงนิทรานะ แล้วก็มี ต้นถั่วยักษ์ ต้นถั่วยักษ์นะคะ รองเท้าบูท บ้านขนม อ่า น่าจะเป็นเกี่ยวกับพวก นิทาน หรือว่าเป็นเรื่องราวของเจ้าหญิงต่างๆอะไรอย่างเงี้ย อันนี้บ้านขนมหวานนะคะ แล้วก็ มีหนังสือเล่มยักษ์ด้วยค่ะ โอ้ มีเจ้าหญิงกบ หมูสามตัวก็มีนะคะ ครบเลย น้องๆ อย่าลืมกด subscribe ที่ตรงนี้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปเด็ดของพี่เกดแล้วก็พี่ลิงได้นะที่ตรงนี้เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปเก่าๆของพี่เกดกับพี่ลิงได้ที่ตรงนี้เลย และน้องอย่าลืมกดไลค์ให้พี่เกดด้วยนะคะ บ๊ายบาย